สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของติงลี่พยากรณ์คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาตามศาสตร์ไพ่พรหมยานประจำเดือนเมษายนปี 2566 การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะให้คุณผู้ชมที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองราศีตุลได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ใหญ่ให้ความรักเมตตาเอ็นดูคอยให้ความช่วยเหลือมีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการงานและความมั่นคงของชีวิตเป็นอย่างดี การงานและอาชีพเป็นคนมีโชคดีเรื่องหน้าที่การงานจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน เจ้านายให้ความเอ็นดูเป็นพิเศษจนอาจทำให้คนอื่นอิจฉาตาร้อน การรู้จักโอบอ้อมอารีและรักษามิตรภาพของคนรอบข้างและเพื่อนร่วมงาน จะหนุนนำทำให้ชีวิตการทำงานราบเรียบขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณได้อย่างมั่นคง ข้อควรระวังคุณอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปหัดปล่อยวางสิ่งต่างๆลงบ้าง คุณทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว ให้ผลงานเป็นตัวกำหนดการเงินมีการหมุนเวียนของเงินที่ใช้จ่ายค่อนข้างมาก คุณชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสการสงเคราะห์ผู้คนทั้งญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิด บุญกุศลเหล่านี้จะส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นเพียงแต่ขอให้รู้จักการให้ที่พอเพียงและเหมาะสมเพื่อไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็พอ ช่วงนี้เหมือนคุณมีดวงจับจ่ายใช้สอยกับของสิ้นเปลืองจำนวนมาก ทำให้คุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ลองหันไปซื้อธนบัตรออมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์แทนการเก็บเงินดู ความรักสำหรับคนโสดอาจมีคนที่มีอายุมากกว่าหรือความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่ ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาเป็นคนจริงใจและไม่เสแสร้งหรืออาจเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้ หรืออาจจะรู้จักผ่านญาติผู้ใหญ่ที่แนะนำมาให้ คุณสามารถลองคบหาดูใจกับเขาได้ มีเกณฑ์อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสำหรับคนมีคู่ โดยทั่วไปไม่ค่อยมีปัญหาอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ของคุณเองที่มีอาการขี้หึงน้อยใจงอนกับคู่รักของคุณบ้างคุณลองลดอารมณ์พวกนี้ลงหรือมีอะไรที่ค้างคาใจก็อยากให้เปิดใจพูดคุยกับคู่ครองของคุณแบบตรงๆ จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขมากขึ้น สุขภาพควรหมั่นออกกำลังกายด้วยการบริหารกล้ามเนื้อและข้อกระดูกด้วยการเดินหรือวิ่งก็จะมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นควรทำใจให้สบายปล่อยวาง อย่าวิตกกังวลกับเรื่องไม่เป็นเรื่องมากนักอาจทำให้คุณเป็นโรคเครียดได้บทสรุปเป็นช่วงบุญกุศลที่คุณได้ทำมากำลังส่งผลให้คุณไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จของชีวิตอย่างมากมายแต่การประสบความสำเร็จของคุณขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็งความมีมานะพยายามอดทนต่อปัญหาต่อความยากลำบากบนเส้นทางของชีวิตของคุณเอง การใช้สติและความสามารถในการเผชิญกับปัญหาต่างๆด้วยความอดทนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญจนสามารถก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับชาวราศีตุลย์ ก็ต้องขออวยพรให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ